คุณเคยสังเกตไหม คนบางคนดูเงียบๆ แต่ทำไมทุกครั้งที่พูด หรือทำอะไร พลังของเขาถึงทำให้ทุกคนต้องหยุดฟัง วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จัก 7 บุคลิกของคนฉลาดแบบเงียบ คนที่ไม่ชอบอวดตัวเอง แต่กลับมีเสน่ห์และอิทธิพลที่ใครก็หยุดมองไม่ได้ เตรียมตัวให้พร้อม แล้วมาดูกันว่า บุคลิกแบบไหนที่จะทำให้คุณโดดเด่นอย่างสงบแต่ทรงพลัง ข้อที่ 1 คนฉลาดแบบเงียบสังเกตและฟังมากกว่าพูด คนฉลาดแบบเงียบมักมีความสามารถพิเศษที่ไม่ค่อยมีใครสังเกต นั่นคือการสังเกตและฟังอย่างลึกซึ้ง พวกเขาไม่ได้พูดเพื่อเรียกร้องความสนใจ แต่ใช้เวลาในการรับรู้โลก รับรู้คน รับรู้สถานการณ์ และพิจารณาผลกระทบของทุกอย่างที่เกิดขึ้น รอบตัวของเขาเต็มไปด้วยข้อมูลละเอียดอ่อนที่คนทั่วไปมองข้าม เพราะเขาเชื่อว่าความเข้าใจที่แท้จริง เริ่มจากการฟังและการสังเกต การฟังของคนฉลาดแบบเงียบ ไม่ใช่เพียงการได้ยินคำพูด แต่คือการจับใจความของสิ่งที่ไม่ได้ถูกพูดออกมา เช่น น้ำเสียง การแสดงออกทางร่างกาย สีหน้า และอารมณ์ที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังคำพูด พวกเขาสามารถอ่านระหว่างบรรทัด และเข้าใจสิ่งที่คนอื่นมักละเลย เช่น การสังเกตว่าคนที่ยิ้มอยู่จริง ๆ หรือเพียงแค่ยิ้มเพื่อปกปิดความรู้สึกที่แท้จริง คนฉลาดแบบเงียบมักใช้เวลาสังเกตผู้คนรอบตัว และสถานการณ์รอบข้าง พวกเขาเรียนรู้จากการฟังโดยไม่ตัดสินใจเร็วเกินไป เขารู้ว่าการรีบตัดสินใจอาจทำให้เกิดความเข้าใจผิด และการตัดสินใจผิดพลาด พวกเขาจึงค่อยๆ เก็บข้อมูล พินิจพิเคราะห์ และสร้างความเข้าใจที่ลึกซึ้ง ก่อนจะพูดหรือทำอะไร ตัวอย่างเช่น คนฉลาดแบบเงียบในที่ทำงาน อาจไม่รีบพูดในที่ประชุม แต่เขาจะฟังความเห็นของทุกคน วิเคราะห์ข้อดีข้อเสีย และสังเกตความตั้งใจและพฤติกรรมของเพื่อนร่วมงาน เมื่อถึงเวลาที่เขาพูด เขามักพูดเพียงไม่กี่คำ แต่ทุกคำมีน้ำหนักและชัดเจนทำให้คนรอบข้างรู้สึกเชื่อถือและประทับใจ เพราะสิ่งที่เขาพูดไม่ใช่แค่ความคิดเห็น แต่เป็นผลลัพธ์จากการสังเกตและวิเคราะห์อย่างละเอียด คนฉลาดแบบเงียบ มักตระหนักดีว่าโลกเต็มไปด้วยข้อมูลมากมาย แต่คนส่วนใหญ่ฟังเพียงผิวเผิน และรีบแสดงความคิดเห็น พวกเขารู้ว่าการฟังมากกว่าพูด คือการสร้างความได้เปรียบทางปัญญาและอารมณ์ เพราะเมื่อเราเข้าใจคนและสถานการณ์อย่างลึกซึ้ง เราสามารถตัดสินใจได้แม่นยำและสร้างผลลัพธ์ที่เหนือกว่า นอกจากนี้ การฟังและสังเกตยังช่วยให้พวกเขามีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกับคนรอบตัว คนฉลาดแบบเงียบไม่รีบร้อนที่จะพูด หรือแสดงออกเพื่อให้ตัวเองเด่น แต่พวกเขาเข้าใจผู้อื่นทำให้คนรอบตัวรู้สึกว่า ถูกเห็น ถูกฟัง และเข้าใจ ซึ่งเป็นพื้นฐานของความไว้วางใจ และความผูกพันอย่างแท้จริง
ข้อที่ 2 คนฉลาดแบบเงียบไม่อวดตัวเอง เพราะรู้ว่าความสำเร็จแท้จริง พูดแทนตัวมันเอง อีกหนึ่งบุคลิกที่โดดเด่นของคนฉลาดแบบเงียบคือ การไม่อวดตัวเอง พวกเขาไม่จำเป็นต้องบอกใครว่าตัวเองเก่งแค่ไหน หรือทำอะไรได้มากมาย เพราะเข้าใจว่าความสามารถและความสำเร็จแท้จริง จะปรากฏเองโดยไม่ต้องอวด หลายคนมักเข้าใจผิดว่าการพูดโชว์ความเก่งเป็นวิธีสร้างความเชื่อถือ แต่คนฉลาดแบบเงียบรู้ดีว่าการอวดตัวเองมากเกินไป มักสะท้อนถึงความไม่มั่นคงภายในใจ คนที่มั่นใจจริง ๆ จะไม่รู้สึกว่าต้องพิสูจน์อะไรให้ใครเห็น เพราะพวกเขารู้ว่า โลกจะประเมินจากผลลัพธ์ ไม่ใช่จากคำพูด คนฉลาดแบบเงียบมักเฝ้าสังเกตพฤติกรรมของคนรอบตัวและโลก เขารู้ว่าคำพูดเพียงอย่างเดียวไม่ได้มีค่าเท่ากับการกระทำจริง ยิ่งพูดมาก ยิ่งเสี่ยงถูกจับผิด และเมื่อถึงเวลาที่ต้องลงมือทำผลลัพธ์ของพวกเขามักสร้างความประทับใจอย่างแท้จริง เพราะทุกสิ่งที่ทำผ่านการคิด วิเคราะห์ และวางแผนอย่างรอบคอบ ตัวอย่างเช่น ในที่ทำงาน คนฉลาดแบบเงียบอาจไม่ได้รีบอวดว่าเขาสามารถแก้ปัญหานี้ได้ แต่เมื่อมีปัญหาจริง ๆ เขากลับสามารถแก้ไขได้อย่างมีประสิทธิภาพ ผู้ร่วมงานที่เคยมองว่าเขาเงียบๆ จะเริ่มเห็นความสามารถอย่างชัดเจนและนับถือเขา โดยไม่ต้องให้เขาพูดหรือขอคำชม พฤติกรรมไม่อวดตัวเองยังช่วยให้พวกเขาหลีกเลี่ยงศัตรูโดยไม่จำเป็น คนที่ชอบโอ้อวดมักดึงดูดความอิจฉา ความขัดแย้งและความขัดแย้งซ่อนเร้น แต่คนฉลาดแบบเงียบกลับเดินทางอย่างสงบ เก็บพลังไว้สำหรับการพัฒนาตัวเอง การตัดสินใจ และการลงมือทำ ซึ่งเป็นสิ่งที่สร้างผลลัพธ์จริงและยั่งยืน ในแง่จิตวิทยา การไม่อวดตัวเอง สะท้อนถึงความมั่นคงทางอารมณ์และความเข้มแข็งภายในใจ คนฉลาดแบบเงียบรู้ตัวว่า ความสามารถของตัวเองมีค่า และไม่จำเป็นต้องขอคำยืนยันจากใคร พวกเขาไม่ต้องแข่งขันกับใครด้วยคำพูด แต่แข่งขันกับตัวเองเพื่อให้เติบโตต่อไปอย่างต่อเนื่อง อีกทั้งการไม่อวดตัวเองยังช่วยให้พวกเขาสร้างความสัมพันธ์ที่มีคุณภาพได้ง่ายขึ้น เพราะผู้คนมักชื่นชมคนที่ทำงานเงียบๆและเก่งจริง ๆ มากกว่าคนที่พูดเก่งแต่ทำไม่ได้ การแสดงความสามารถโดยการลงมือทำสร้างความน่าเชื่อถือและความเคารพมากกว่าการประกาศคำพูด คนฉลาดแบบเงียบยังเข้าใจต้นทุนของความสำเร็จ พวกเขารู้ว่าเบื้องหลังทุกความสำเร็จมีความพยายาม ความเจ็บปวด และความอดทนที่แท้จริง การอวดสิ่งที่ตัวเองทำสำเร็จเพียงผิวเผิน จะลดคุณค่าของสิ่งที่พวกเขาเสียสละไปทั้งหมด พวกเขาจึงเลือกที่จะเก็บความสำเร็จไว้ให้ผลลัพธ์พูดแทนตัวเอง สิ่งเหล่านี้ทำให้คนฉลาดแบบเงียบแตกต่างจากคนทั่วไป พวกเขาไม่ได้โดดเด่นด้วยคำพูด แต่โดดเด่นด้วยความสงบ มั่นคง และผลลัพธ์ที่จับต้องได้ ผู้คนมักประทับใจในตัวเขาโดยไม่ต้องให้เขาอวดใด ๆ และในหลายครั้ง ความเงียบของเขากลับสร้างแรงดึงดูดที่ทรงพลังกว่าเสียงตะโกนของใครหลายคนเสียอีก
ข้อที่ 3 คนฉลาดแบบเงียบ เลือกคบคนอย่างระมัดระวัง เพราะรู้ว่าคนรอบตัวสามารถยกระดับหรือทำลายชีวิตได้ หนึ่งในบุคลิกที่สำคัญที่สุดของคนฉลาดแบบเงียบ คือการเลือกคบคนอย่างรอบคอบ พวกเขาไม่ได้เกลียดสังคม หรืออยู่คนเดียวเพราะกลัวใคร แต่เพราะเข้าใจลึกซึ้งว่า ผู้คนรอบตัวมีอิทธิพลต่อความคิด อารมณ์ และเส้นทางชีวิตของเรา การคบคนผิดจึงไม่ต่างจากการเดินบนเส้นทางที่เต็มไปด้วยกับดัก และแรงต้าน คนฉลาดแบบเงียบรู้ดีว่า พลังของมนุษย์ไม่ได้อยู่ที่ตัวเองเพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากการอยู่ใกล้คนที่มีทัศนคติ ความคิด และพลังบวก พวกเขารู้ว่าการคบคนที่ไม่เหมาะสม สามารถดึงพลังของเราไปทีละน้อยทำให้โอกาสในการเติบโตช้าลง หรือบางครั้งทำให้พลาดโอกาสสำคัญโดยไม่รู้ตัว การเลือกคบคนของเขาไม่ได้เกิดจากการตัดสินใจเร็วๆ หรือมองแค่ภายนอก แต่เกิดจากการสังเกตอย่างละเอียด พวกเขาดูจากพฤติกรรมมากกว่าคำพูด เช่น คนที่พูดเก่งแต่ทำไม่ได้ คนที่ชอบประจบ หรือใช้คนอื่นเพื่อประโยชน์ตัวเอง หรือคนที่ไม่รับผิดชอบต่อคำพูดและการกระทำของตัวเอง ตัวอย่างเช่น คนฉลาดแบบเงียบในที่ทำงาน อาจจะไม่รีบสนิทกับเพื่อนร่วมงานทุกคน แต่เขาจะสังเกตว่า คนไหนจริงใจ คนไหนทำงานหนักและซื่อสัตย์ คนไหนมีนิสัยขี้อิจฉา หรือมักสร้างปัญหาให้คนอื่น เมื่อถึงเวลาต้องร่วมงานกัน เขาจะเลือกสร้างความสัมพันธ์กับคนที่เหมาะสมก่อนทำให้ทั้งงานและชีวิตส่วนตัว เดินไปในทิศทางที่ดีขึ้น สิ่งสำคัญคือ การรักษาระยะ คนฉลาดแบบเงียบไม่รีบเปิดใจให้ใครเข้ามาเต็มที่ทันที แต่ค่อยๆ ให้พื้นที่และโอกาส เพื่อสังเกตว่า อีกฝ่ายมีคุณสมบัติและนิสัยที่สอดคล้องหรือไม่ พวกเขาไม่ต้องการดราม่าหรือความวุ่นวายจากคนที่ไม่คู่ควร เพราะเข้าใจว่าการใช้เวลาและพลังกับคนผิด คือการสูญเสียพลังชีวิตโดยเปล่าประโยชน์ ในด้านจิตวิทยา การเลือกคบคนอย่างระมัดระวัง เป็นสัญญาณของความฉลาดอารมณ์ emotional intelligence คนฉลาดแบบเงียบ สามารถอ่านคน เข้าใจแรงจูงใจ และคาดการณ์พฤติกรรมของผู้อื่นได้ เขาไม่เพียงแต่สร้างวงสังคมที่มีคุณภาพ แต่ยังป้องกันตัวเองจากความผิดหวัง ความอิจฉา หรือการถูกหักหลัง คนฉลาดแบบเงียบยังเข้าใจว่า ความสัมพันธ์ที่ดีสร้างพลังชีวิต ไม่ใช่เพียงความอบอุ่น หรือความสนุก แต่เป็นแรงเสริมที่ทำให้เราเติบโตอย่างมั่นคง การอยู่ใกล้คนที่มีทัศนคติบวก ซื่อสัตย์และมีเป้าหมายชัดเจน จะทำให้เขาก้าวหน้าเร็วขึ้น ขณะที่การอยู่ใกล้คนที่ลบ มักทำให้เหนื่อยใจ และเสียเวลาโดยไม่รู้ตัว อีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้บุคลิกนี้น่าสนใจคือ ความเข้าใจเจตนาที่ซ่อนอยู่ พวกเขาเห็นได้ทันทีว่า ใครเข้าหาเพราะหวังผลประโยชน์ หรือใครเข้ามาด้วยความจริงใจ แม้จะไม่แสดงออก คนฉลาดแบบเงียบสามารถรักษาระยะ เพื่อป้องกันผลกระทบจากคนที่มีเจตนาไม่ดี และพร้อมเปิดใจให้กับคนที่เหมาะสมจริง ๆ นี่คือเหตุผลที่คนฉลาดแบบเงียบมักมีเพื่อนน้อย แต่เพื่อนที่มีล้วนมีคุณภาพสูง พวกเขาเชื่อว่าการมีเพื่อนหนึ่งคนที่เข้าใจและซื่อสัตย์ดีกว่ามีเพื่อน10คนที่สร้างปัญหา การรักษาระยะและการเลือกคนรอบตัวอย่างเฉียบคมนี้ทำให้ชีวิตของเขาแข็งแรง มีสมดุล และเติบโตอย่างมั่นคง สุดท้าย คนฉลาดแบบเงียบเข้าใจอย่างลึกซึ้งว่า การเลือกคบคนคือการเลือกอนาคตของตัวเอง พวกเขาอาจเงียบ แต่ทุกการตัดสินใจเลือกคนรอบตัวมีน้ำหนัก ทุกการรักษาระยะทำให้ชีวิตของเขาเดินไปในทิศทางที่เหมาะสม และทุกความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้น เป็นความสัมพันธ์ที่มีคุณค่าและยั่งยืน
ข้อที่ 4 คนฉลาดแบบเงียบ พูดด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยนแต่ชัดเจนทำให้คนรอบข้างรู้สึกปลอดภัย และให้ความเคารพ อีกหนึ่งลักษณะเด่นของคนฉลาดแบบเงียบ คือ วิธีการสื่อสาร พวกเขาไม่ได้ใช้เสียงดังเพื่อเรียกร้องความสนใจ หรือพูดเพื่อทำให้ตัวเองโดดเด่น แต่เลือกใช้น้ำเสียงที่อ่อนโยน สุขุม และชัดเจน ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้ผู้คนรอบข้าง รู้สึกสบายใจและอยากฟัง คนฉลาดแบบเงียบเข้าใจว่า การพูดมากหรือพูดตลอดเวลา ไม่ได้สร้างความเชื่อถือ แต่กลับทำให้คำพูดเสียค่า น้ำเสียงที่นุ่มนวลแต่มั่นคง สามารถสื่อสารความตั้งใจ ความเคารพ และความเข้าใจโดยไม่ต้องใช้คำมากมาย น้ำเสียงแบบนี้สร้างแรงดึงดูดแบบเงียบๆทำให้คนฟังเปิดใจ และให้ความสำคัญกับสิ่งที่เขาพูด ตัวอย่างเช่น ในที่ทำงาน คนฉลาดแบบเงียบมักพูดน้อย แต่ทุกคำที่ออกมา ชัดเจน ตรงประเด็น และเต็มไปด้วยความหมาย พวกเขาสามารถชี้ข้อผิดพลาด แนะนำแนวทาง หรือสื่อสารความเห็น โดยไม่สร้างความขัดแย้ง หรือความรู้สึกถูกโจมตีให้ผู้ฟัง น้ำเสียงที่นิ่งและชัดเจนนี้ทำให้ผู้ร่วมงานรู้สึกเคารพ และมั่นใจในความสามารถของเขา นอกจากการพูดในงาน คนฉลาดแบบเงียบยังใช้น้ำเสียงในความสัมพันธ์ส่วนตัวได้อย่างมีพลัง พวกเขาสามารถทำให้คนที่กำลังเครียด โกรธ หรือวิตกกังวล รู้สึกสงบลงเพียงแค่ได้ฟังเสียงของเขา น้ำเสียงของเขาเป็นเหมือนพื้นที่ปลอดภัยทางอารมณ์ทำให้คนรอบข้างอยากเปิดใจ และเชื่อใจโดยไม่ต้องบังคับ ในเชิงจิตวิทยา น้ำเสียงที่อ่อนโยนแต่ชัดเจนสะท้อนถึง ความมั่นคงทางอารมณ์และความน่าเชื่อถือ คนฉลาดแบบเงียบไม่ได้พยายามควบคุมคนอื่น แต่ใช้วิธีพูดที่สร้างแรงดึงดูดและความเข้าใจทำให้ผู้ฟังอยากทำตามคำแนะนำด้วยความเต็มใจ ไม่ใช่เพราะความกลัวหรือความกดดัน ผู้หญิงหรือผู้ชายที่มีบุคลิกแบบนี้ มักได้รับความรักและความผูกพัน โดยไม่ต้องแสดงออกเกินจริง เพราะน้ำเสียงที่นิ่งสงบ สะท้อนถึงความมั่นคงภายในใจ และความเข้าใจโลกอย่างลึกซึ้ง คนรอบข้างจึงรู้สึกสบายใจ และเปิดใจง่ายไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน ความสัมพันธ์ หรือความช่วยเหลือในชีวิตประจำวัน อีกประเด็นสำคัญคือ คนฉลาดแบบเงียบเข้าใจว่า การพูดมากเกินไป อาจสร้างความเข้าใจผิด หรือทำให้ผู้ฟังรู้สึกว่าต้องตอบสนองทันที นั้นเสียงที่อ่อนโยนแต่ชัดเจนช่วยให้ การสื่อสารเกิดขึ้นอย่างมีประสิทธิภาพ ทั้งเรื่องความคิด ความรู้สึก และการตัดสินใจ โดยไม่ก่อให้เกิดความขัดแย้งหรือความกังวล ด้วยเหตุนี้ คนฉลาดแบบเงียบมักโดดเด่นอย่างเงียบๆ พวกเขาไม่ได้แย่งพื้นที่ของใคร แต่ทุกครั้งที่พูด ผู้คนฟังด้วยความสนใจและให้ความเคารพ เพราะน้ำเสียงและคำพูดสะท้อนถึงความมั่นคง ความเข้าใจ และความจริงใจ สุดท้าย บุคลิกนี้ยังช่วย สร้างความสัมพันธ์ที่ยั่งยืน คนที่อยู่ใกล้คนฉลาดแบบเงียบ จะรู้สึกปลอดภัยในการแสดงความคิด ความรู้สึก และอารมณ์ของตัวเอง น้ำเสียงที่อ่อนโยนแต่มั่นคงทำให้เกิดความไว้วางใจ ซึ่งเป็นพื้นฐานของความรัก ความเคารพ และความผูกพันที่ยั่งยืน
ข้อที่ 5 คนฉลาดแบบเงียบรักษาระยะให้พอดีทำให้คนรอบข้างอยากเข้าใกล้และให้ความเคารพ บุคลิกอีกข้อหนึ่งที่โดดเด่นของคนฉลาดแบบเงียบคือ ความสามารถในการรักษาระยะให้พอดี พวกเขาไม่รีบเข้าหาหรือยัดเยียดความใกล้ชิดให้ใคร แต่ก็ไม่ปิดกั้นตัวเองจนเกินไป ระยะที่พอดีนี้เป็นสมดุลระหว่างการเปิดใจและการรักษาตัวตนทำให้ผู้คนรู้สึกว่าอยากเข้าหาและอยากทำความรู้จักมากขึ้น หลายครั้งที่ผู้หญิงหรือผู้ชายเงียบๆ จะสร้างเสน่ห์โดยการรักษาระยะ ผู้ชายหรือผู้หญิงที่เข้ามาจะรู้สึกเหมือนมีความท้าทายเล็กๆ คืออยากเข้าใกล้ ทำความเข้าใจ และพยายามสร้างสัมพันธ์กับเขา แต่ก็ไม่ได้ถูกบังคับหรือกดดัน เพราะทุกครั้งที่พวกเขาเข้ามาใกล้ จะพบว่า คนฉลาดแบบเงียบมีโลกของตัวเอง มีความสนใจและกิจกรรมที่ทำให้เขามีชีวิตชีวา การรักษาระยะนี้ไม่ใช่การเล่นตัวหรือหยิ่ง แต่คือการสร้างคุณค่าในตัวเอง และให้โอกาสผู้อื่น คนฉลาดแบบเงียบเข้าใจว่า เมื่อพวกเขาให้ตัวเองมีค่าและพื้นที่ คนอื่นก็จะเห็นค่าในตัวพวกเขาเช่นกัน และมักจะพยายามรักษาความสัมพันธ์ด้วยความเต็มใจ ไม่ใช่เพราะถูกบังคับ ตัวอย่างเช่น ในความสัมพันธ์ส่วนตัว คนฉลาดแบบเงียบจะไม่รีบร้อนแสดงความรักหรือสนิทสนมเกินไป แต่จะค่อยๆเปิดใจตามจังหวะของความสัมพันธ์ ทำให้ฝ่ายตรงข้ามรู้สึกอยากลงทุนเวลาและความสนใจ และรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มีคุณค่า การให้ระยะพอดีทำให้ฝ่ายตรงข้ามมีบทบาทและความสำคัญในความสัมพันธ์เอง ซึ่งเป็นสิ่งที่สร้างความผูกพันอย่างยั่งยืน ในเชิงจิตวิทยา การรักษาระยะพอดี สะท้อนถึงความฉลาดอารมณ์ และการเข้าใจธรรมชาติของมนุษย์ คนฉลาดแบบเงียบเข้าใจว่า คนเรามักให้คุณค่ากับสิ่งที่ต้องใช้ความพยายามและการเข้าใจ การไม่เข้าหาเร็วเกินไปทำให้ผู้อื่นรู้สึกว่าต้องใช้ความตั้งใจและความพยายามในการเข้าถึง ทำให้ความสัมพันธ์มีความหมายและมีพลังทางใจ นอกจากนี้ การรักษาระยะยังช่วยป้องกันการสูญเสียตัวเองในความสัมพันธ์ คนฉลาดแบบเงียบยังคงมีโลกส่วนตัว มีความสนใจ มีเป้าหมายและความสุขของตัวเอง การมีชีวิตของตัวเองไม่เพียงแต่ทำให้เขามีเสน่ห์ แต่ยังทำให้ความสัมพันธ์มีสมดุล ไม่กลายเป็นความสัมพันธ์ที่คนหนึ่งพยายามควบคุมหรือพึ่งพาอีกคนจนเกินไป ผู้ชายหรือผู้หญิงที่อยู่ใกล้คนฉลาดแบบเงียบมักรู้สึกว่า อยากพิสูจน์ตัวเองและลงทุนใจ ไม่ใช่เพราะถูกบังคับ แต่เพราะความสัมพันธ์นี้เป็นสิ่งที่มีค่าและน่าทุ่มเท การรักษาระยะพอดีทำให้ความรักและความผูกพันเกิดขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติและยั่งยืน สุดท้าย การรักษาระยะพอดี สะท้อนถึงความมั่นคงและความฉลาดภายในใจ คนฉลาดแบบเงียบไม่ต้องการรีบพิสูจน์อะไร และไม่จำเป็นต้องแสดงออกเกินจริง ทุกอย่างดำเนินไปอย่างสงบและเป็นธรรมชาติ และนี่คือสิ่งที่ทำให้พวกเขาโดดเด่นอย่างลึกซึ้ง โดยไม่ต้องอวดตัว หรือใช้ความพยายามเพื่อดึงความสนใจจากใคร
ข้อที่ 6 คนฉลาดแบบเงียบ ฟังเป็นมากกว่าพูดทำให้คนรอบข้าง รู้สึกปลอดภัยและเปิดใจ
บุคลิกอีกอย่างที่โดดเด่นของคนฉลาดแบบเงียบ คือความสามารถในการฟังอย่างแท้จริง พวกเขาไม่ได้สนใจที่จะพูดเพื่อให้ตัวเองโดดเด่น แต่เลือกที่จะฟังอย่างตั้งใจ ทำความเข้าใจ และประมวลผลสิ่งที่ได้ยินอย่างลึกซึ้ง ซึ่งคุณสมบัตินี้สร้างความไว้วางใจ และความปลอดภัยทางใจให้คนรอบตัว การฟังของคนฉลาดแบบเงียบ ไม่ได้เป็นเพียงการได้ยินคำพูด แต่เป็นการจับใจความสำคัญ ทั้งน้ำเสียง อารมณ์ และความตั้งใจของผู้พูด พวกเขาสามารถเข้าใจความรู้สึกที่ซ่อนอยู่ระหว่างบรรทัด และมักให้คำตอบหรือการสนับสนุนที่เหมาะสม และสร้างประโยชน์สูงสุด ตัวอย่างเช่น ในที่ทำงาน เพื่อนร่วมงานที่มีปัญหา อาจรู้สึกเครียดหรือสับสน คนฉลาดแบบเงียบไม่รีบเสนอคำตอบทันที แต่ฟังอย่างตั้งใจทำให้เพื่อนร่วมงานรู้สึกว่า มีใครสักคนเข้าใจ และรับฟังอย่างแท้จริง และเมื่อถึงเวลาที่เขาพูด แนะนำหรือให้ความเห็น ทุกคำพูดจะมีความหมาย มีน้ำหนัก และช่วยแก้ปัญหาอย่างมีประสิทธิภาพ ในชีวิตส่วนตัว การฟังเป็นมากกว่าพูดทำให้ผู้คนเปิดใจโดยไม่รู้ตัว คนฉลาดแบบเงียบมักเป็นที่พึ่งทางใจให้คนรอบข้าง เพราะพวกเขาไม่ตัดสิน ไม่รีบให้คำสั่ง และไม่วิจารณ์แบบเร่งด่วนทำให้คนรอบตัวรู้สึกปลอดภัยในการเล่าความคิด ความรู้สึก หรือปัญหาที่ซ่อนอยู่ ในเชิงจิตวิทยา การฟังอย่างแท้จริง เป็นสัญญาณของความฉลาดอารมณ์ คนฉลาดแบบเงียบ เข้าใจแรงจูงใจ ความรู้สึก และพฤติกรรมของผู้อื่น การฟังด้วยความเข้าใจทำให้เขาสร้างความสัมพันธ์เชิงบวกได้ง่าย และทำให้ผู้อื่นรู้สึกเห็นคุณค่า และถูกยอมรับ สิ่งที่สำคัญคือการฟังไม่ได้หมายถึงการเงียบตลอดเวลา แต่คือเลือกเวลาที่จะพูดอย่างมีคุณค่า ทุกคำที่พูดออกมาจะชัดเจน ตรงประเด็น และช่วยเสริมความเข้าใจทำให้ผู้ฟังเคารพและเชื่อถือ ตัวอย่างในความสัมพันธ์ส่วนตัว ผู้หญิงหรือผู้ชายที่ฉลาดแบบเงียบ มักทำให้คู่สนทนารู้สึกว่า เขาสามารถเป็นตัวของตัวเองได้ โดยไม่ถูกตัดสิน คนส่วนใหญ่ไม่กล้าเปิดใจ เพราะกลัวถูกวิจารณ์ แต่การฟังอย่างเข้าใจของคนฉลาดแบบเงียบทำให้คนรอบข้าง รู้สึกปลอดภัยในการเล่าความคิด ความรู้สึก หรือปัญหาที่ซ่อนอยู่ สุดท้าย การฟังเป็นมากกว่าพูด คือหนึ่งในเครื่องหมายของความฉลาด และความมั่นคงภายในใจ พวกเขาไม่เพียงแต่สร้างเสน่ห์แบบเงียบๆ แต่ยังสร้างความผูกพันที่ยาวนาน และมั่นคงกับผู้คนรอบตัว เพราะคนรอบข้างรู้สึกว่าการอยู่ใกล้พวกเขาเป็นพื้นที่ปลอดภัยสำหรับหัวใจและความคิด
ข้อที่ 7 คนฉลาดแบบเงียบมีโลกของตัวเองทำให้คนรอบข้างหลงรักอย่างสงบและผูกพันยาวนาน
บุคลิกสุดท้ายและสำคัญที่สุดของคนฉลาดแบบเงียบคือ การมีโลกของตัวเอง พวกเขามีความสุขกับชีวิตของตัวเอง มีเป้าหมาย มีงานอดิเรก และมีสิ่งที่ทำให้ตัวเองเติบโต โดยไม่จำเป็นต้องใช้ใครเป็นศูนย์กลางของความสุข การมีโลกของตัวเองนี้สร้างพลังภายในและเสน่ห์แบบสงบ ที่ทำให้ผู้คนรอบตัวอยากอยู่ใกล้และผูกพันอย่างแท้จริง คนฉลาดแบบเงียบไม่ต้องวิ่งตามความรักหรือความสนใจของใคร เพราะเขารู้ว่าความสัมพันธ์ที่ดีจะเกิดขึ้นเองเมื่อเหมาะสม การมีโลกของตัวเองทำให้พวกเขาไม่พึ่งพาความรักหรือคำยอมรับจากคนอื่นจนเกินไป และนี่คือสิ่งที่ทำให้ความสัมพันธ์ยั่งยืน เพราะทั้งสองฝ่ายสามารถรักษาตัวตนและพื้นที่ของตัวเองได้ ตัวอย่างเช่น ผู้หญิงหรือผู้ชายที่มีโลกของตัวเอง มักมีงานอดิเรกหรือเป้าหมายที่ชัดเจน เช่น ศิลปะ การออกกำลังกาย การอ่านหนังสือ หรือการทำงานสร้างสรรค์ พวกเขามีความสุขกับสิ่งเหล่านี้ โดยไม่จำเป็นต้องให้ใครมาเติมเต็ม การใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ของเขากลายเป็นแรงดึงดูด ผู้ชายหรือผู้หญิงรอบตัวจะรู้สึกอยากเข้ามามีส่วนร่วมและอยากเป็นส่วนหนึ่งของโลกนี้ ในเชิงจิตวิทยา การมีโลกของตัวเองสะท้อนถึงความมั่นคงภายในและความฉลาดทางอารมณ์ คนฉลาดแบบเงียบเข้าใจคุณค่าของชีวิตและเวลา พวกเขาไม่สูญเสียตัวเองในความสัมพันธ์ และไม่ทำให้ความรักกลายเป็นภาระ การมีโลกของตัวเองยังช่วยให้พวกเขามีความสุขและพลังบวก ซึ่งส่งผลต่อความสัมพันธ์โดยตรง เพราะผู้คนมักดึงดูดและผูกพันกับคนที่มีพลังชีวิตและความสุขแบบแท้จริง ผู้ชายหรือผู้หญิงที่อยู่ใกล้คนฉลาดแบบเงียบ มักรู้สึกว่าอยู่กับเขาแล้วสบายใจ ไม่ต้องแกล้งหรือแข่งขัน ทุกครั้งที่อยู่ด้วย รู้สึกว่าความสัมพันธ์เป็นสิ่งที่ให้และได้รับด้วยความเต็มใจ ไม่ใช่สิ่งที่ต้องบังคับหรือพยายามฝืน พลังสงบนี้ทำให้เกิดความผูกพันที่มั่นคงและยาวนาน อีกจุดสำคัญคือ คนฉลาดแบบเงียบรู้ว่า การมีโลกของตัวเองทำให้เขามีความลึกลับและความน่าสนใจ คนรอบตัวอยากรู้จักมากขึ้น อยากเข้าใจมากขึ้น และยิ่งอยู่ใกล้ เขายิ่งรู้สึกว่าคนนี้มีมิติหลายด้านที่น่าสนใจ การไม่เผยทุกสิ่งออกมาอย่างรวดเร็ว แต่เลือกเปิดทีละน้อยทำให้ผู้คนอยากเข้าหาอย่างต่อเนื่อง สุดท้าย การมีโลกของตัวเองยังทำให้คนฉลาดแบบเงียบ ไม่สูญเสียตัวตนในความสัมพันธ์ พวกเขาสามารถรักและผูกพันกับคนอื่นได้อย่างเต็มใจ แต่ไม่ลืมตัวเอง พวกเขามีความสุขด้วยตัวเองก่อน และความรักที่เกิดขึ้นจึงเป็นความรักที่แท้จริง สงบและยั่งยืน นี่คือ 7 บุคลิกของคนฉลาดแบบเงียบ คนที่ไม่ชอบอวดตัวเอง แต่ทุกคำพูด ทุกการกระทำและทุกความสัมพันธ์ ล้วนมีน้ำหนักและพลังอย่างแท้จริง การเข้าใจบุคลิกเหล่านี้ไม่ได้ทำให้คุณเก่งทันที แต่ช่วยให้คุณมองโลก มองคน และมองตัวเองชัดเจนขึ้น ถ้าคุณอยากเป็นคนที่สงบ มั่นคงและทรงพลังแบบเงียบๆ เริ่มจากการสังเกต ฟังและเข้าใจตัวเองก่อน และคุณจะเห็นว่าเสน่ห์และอิทธิพลที่แท้จริง อยู่ที่ความเงียบและการกระทำไม่ใช่การอวดหรือพูดเยอะ ลองนำไปปรับใช้ในชีวิตของคุณ และคุณจะรู้สึกถึงพลังที่เงียบแต่ทรงพลังอย่างที่ไม่เคยสัมผัสมาก่อน